สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หัวข้อก็คือข่าวดีที่คุณจะที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีในเรื่องไหนด้านไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการวิธีการเลือกเว็บแรกชอบกองไหนสำหรับไหนที่เตรียมไว้ให้ก็ได้นะคะ กองที่หนึ่งจะเป็นหมี กองที่สองจะเป็นแมว และกองที่สามจะเป็นหมานะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เจ้าหมีหรือหมีภูนั่นเองนะคะ วินนี่เดอะพูนะ ก็มาดูกันนะคะว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องอะไรอะไรยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าคุณได้ไพ่ The Star สิบดาบ เรื่องที่คุณกังวลที่คุณต้องการมากๆอ่ะ มันเหมือนบางคนอาจจะต้องการเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาจจะเป็นการงาน ความสำเร็จในชีวิตหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเอ่อ มันเรื่องที่คุณแบบคิดมาตลอดแล้วคุณอยากได้แล้วมันไม่ได้สักทีเนี่ยค่ะ มันถึงจะมันใกล้เวลาที่คุณจะได้แล้ว เร็วๆนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เหมือนคุณอยากจะให้ใครทักมาหรือเปล่า คุณรอให้ใครทักมารอให้เขาแบบดีขึ้น รอให้เขาแบบ เอ่อ เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นไปได้นะที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณได้ไพ่เดทนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เหมือนคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการ แอนขอเปิดไพ่ทีเดียวนะคะ สองถ้วย เก้าถ้วยนะคะ ความรักก็เด่นนะ มันเหมือนกับ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาแบบว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเด่นไปทางความรักว่าสิ่งที่คนที่คุณคิดถึงคุณ คนที่คุณต้องการอยากจะให้เขาเข้ามาหา อยากจะให้เขาเป็นเข้ามาคุยด้วยกับคุณเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นนะ ก็จะ ในเร็วๆนี้ก็คืออาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณที่เขาทักมา เขาติดต่อมา เขาเริ่มอยากจะมีความรู้สึกมีใจให้คุณ แล้วก็อยากจะคุยกับคุณมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ แต่สำหรับบางคนแอนคิดว่ามันเป็นเรื่องของคุณแบบ เรื่องของแบบบางคนอาจจะเป็นเรื่องงานว่าอยากจะทำ อยากจะได้งานที่แบบทำแล้วมีความสุข อยากจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เพราะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เราดีลกับคนน่ะ คุณอาจจะอยากจะแบบเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี คุณอยากจะมีหัวหน้าที่ดี คุณอยากจะมีแบบลูกน้องที่โอเค ที่เข้าใจคุณอะไรเงี้ย คุณเหมือนต้องการความรู้สึกที่ ที่แบบว่า ที่ ที่มันดีอะค่ะ คุณเหมือนกับคุณอยากจะ อยากจะอยู่แล้วมีความสุข อยากจะอยู่แล้วแฮปปี้นะ แต่หลายๆคนก็จะเป็นเรื่องของความรักนะคะ คนที่คุณไม่ได้คิดถึงมีโอกาสที่เขาจะทักมา หรือติดต่อมา หรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็คือข่าวดีที่คุณจะได้นะ หรืออาจจะบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องงานที่คุณไปสมัครนะ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีที่เขาจะทักคุณมาติดต่อคุณมาทั้งๆที่มันเหมือนกับเงียบไปนานแล้วก็ได้นะคะ อันนี้คุณได้ไพ่แบบว่า เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นางฟ้าเทวดาจะช่วยเหลือคุณกับสถานการณ์นี้ ถ้าคุณกำลังจะดีลกับสถานะ สถานการณ์อะไรอยู่เนี่ย คุณมีปัญหาด้านไหนอยู่เนี่ย แล้วคุณไม่สามารถแก้ได้นะ ให้คุณเลิกคิด แล้วเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ท่านจะช่วยแก้ไขตรงนั้นให้ ให้มันดีขึ้นนะคะ ให้มันออกมาอย่างที่คุณต้องการ มันเหมือนคุณทำไม่ได้ แต่โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนจะช่วยทำให้มันเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าใครที่อยากจะได้เหมือนกับบางคนเนี่ยอยากจะมี vacation พักผ่อนหรือเปล่า เพราะไพ่ใบนี้ทำให้อันรู้สึกเหมือนคุณต้องการรีแลกซ์ คุณอยากจะไปพักผ่อน คุณอยากจะไปเที่ยว คุณอยากจะปลีกวิเวกออกจากสถาน การใช้ชีวิต routine เดิมๆอะไรเงี้ย คุณก็มีโอกาสตรงนั้นในเร็วๆนี้นะที่จะเกิดขึ้นอาจจะมีเหตุให้คุณได้ไปพักผ่อนให้คุณได้ไปทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งตัดสินใจในรูปแบบที่เป็นพลังงานลบนะคะ หรือว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยทำให้มันเกิดขึ้น เพราะว่าคุณได้ไพ่แบบว่าสิ่งที่คุณขอปรารถนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ แต่ละคนขอไม่เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งนั้นก็คือจะสมหวังจะเกิดขึ้นตามที่คุณต้องการนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่คุณคิดไม่ถึงเลย Believe and trust นะคะ ให้คุณเชื่อนะ ให้คุณเชื่อว่าคุณทำได้แค่ว่าคุณไม่ต้องคิดแล้วตอนเนี้ย คุณเชื่อแล้วคุณมั่นใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้น เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องเรา คอยช่วยเหลือเรา ทำให้สิ่งที่เราต้องการมันเกิดขึ้น เราคิดง่ายๆเข้าไว้นะคะ แล้วก็เหมือนไม่ใช่คิดง่ายๆ เรานึกง่ายๆ มองภาพให้มันง่ายเข้าไว้ ให้มันสวยงามเข้าไว้ แล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ปล่อย ปล่อยหน้าที่ของความคิดให้เป็นหน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนจะดีที่สุดนะคะ Go for it ถ้าใครที่รู้ ถ้าใครที่ต้องการวันหยุดพักผ่อนหรือรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนเนี่ยนะคะ รู้ว่ามัน มัน มันเหมือนกับบางคนเนี่ยอาจจะต้องแบบ คุณมีอะไรสักอย่างที่คุณอยากจะทำ แต่คุณไม่เคยได้ทำเลย ก็ถึงเวลาที่คุณต้องลงมือทำแล้วนะ แต่เท่าที่แอนเห็นก็คือถ้าใครที่อยากจะได้วันหยุดพักผ่อนบางทีเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องรอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาเปิดทางให้กับเราเมื่อไหร่ที่เรา take action หรือลงมือทำเนี่ย เดี๋ยวโอกาสเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะจัดการสถานการณ์ตรงอื่นให้มันดีขึ้นเอง มันเหมือนท่านจะช่วยเราเองหลังจากที่เราลุยแล้วทำแล้วนะคะ แต่ว่า ไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับว่าถ้าใครที่ต้องการวันหยุดพักผ่อนคุณก็ต้องแบบ คุณก็แค่เหมือนกับมันคล้ายๆว่า คุณก็แค่ลางานอะตัดสินใจลางานไม่ต้องไปสนใจเรื่องเงิน ไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก คือคุณก็แค่ลางานสัก สองสาม วัน แล้วก็ไป enjoy ชีวิตของคุณแบบไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการบ้าง เหมือนบางทีอะแอนคิดว่าคุณเป็นคนที่ทำงานหนัก ทำงานตลอดไม่มีเวลา หรือว่าทำให้กับคนอื่นเป็นส่วนมาก มันถึงเวลาที่คุณต้องทำให้กับตัวเองบ้าง เพราะมีความรู้สึกว่าบางทีเราต้องซื้อของให้กับตัวเองบ้างนะ มันนานๆทีครั้งอะไม่เป็นไรค่ะ เปย์ตัวเองบ้าง ทำเพื่อตัวเองบ้าง อย่าไปเสียดายเงินอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นให้ด้วยนะ เพราะไพ่ go for it คือเราต้อง ตกแต่งเติมแต่งตัวเองด้วยอะ ยังไงไม่รู้นะ <laughs> Psychic ability นะคะ ก็คือให้เชื่อเซนส์นะ ถ้าเซนส์บอกว่าถึงเวลาที่คุณจะต้อง เอ่อ เพราะว่าไพ่เดทก็ออกมาให้การเปลี่ยนแปลงนะ บางสิ่งที่คุณ บางครั้งอะคุณต้องการ คุณอธิษฐานคุณต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งอะ มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในความเป็นจริง เพื่อที่จะให้สิ่งนั้นนะเข้ามาถึงคุณได้ เพื่อที่จะให้พรของคุณเนี่ย มันสมหวังแล้วมันเกิดขึ้นกับคุณสักทีนะคะ บางคนเนี่ยขอความรักก็อาจจะมีเหตุให้คุณต้องย้ายที่อยู่ย้ายงานก็ได้นะ เพื่อที่จะแบบ ไป ไปอยู่ใกล้ เอ่อ ใกล้คนรักของคุณมากขึ้น แล้วก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันลงเอย มันมีความสุข แอนมีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะคุณดีลกับคนต่างชาติหรือคนทางไกลหรือเปล่า มันถึงเวลาที่คุณจะต้องมาอยู่ใกล้กัน เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย relationship เนี้ยมันพัฒนา มัน มัน มันดี มันมั่นคง มัน stable ขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามไพ่นี้มาบอกว่าให้เชื่อ sense และลางสังหรณ์ของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่า เหมือนบางทีตัวคุณเองเหมือนแบบมัน act ของมันเองเนาะ มัน มัน มันมีกิริยาท่าทางของมันเองแบบว่าฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไม่อยากทำงาน ฉันอยากจะพัก คุณก็พักเลยนะ บางทีต้องเชื่อ sense ต้องเชื่อร่างเรา ร่างกายของเรา ต้องเชื่อความรู้สึกของเราให้มากนะคะ เพราะว่าคุณก็ได้ไพ่แบบต้องเชื่อนอกเหนือจากเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในเรื่องของโชคชะตาในปาฏิหาริย์แล้วคุณก็ต้องเชื่อเสียงของคุณเอง คุณต้องเชื่อ sense ของคุณเองด้วยนะคะ ถ้า sense คุณบอกว่าอะไรคุณก็ควรจะทำตรงนั้น ถ้า sense บอกว่าให้พักให้หยุด คุณก็ทำซะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าจะรออะไรล่ะ ถึงเวลาที่คุณต้องทำแล้วเดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงมันจะตามมาเอง แล้วเวลาทำอะไรอย่าไปคิดมาก ให้คิดในแง่ดี ให้มองภาพในแง่ดีเข้าไว้ มันจะช่วยคุณได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เป็นการอ่าน General อ่า General โดยรวมแนะนำให้มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงของคุณโดยตรงก็จะแม่นยำกว่าค่ะ ถามได้ทุกเรื่องการงานความรักสุขภาพการตัดสินใจ การ confirm โชคลาภได้หมดเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งบางเรื่องไม่สามารถเปิดใจคุยกับใครได้ มาปรึกษาที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยกันแก้หาทางออก ดึงดูดเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาให้กับคุณนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปต่อกองที่สองกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองเดี๋ยวคุณมาดูกันนะคะ ว่าข่าวดีของคุณที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้มันคืออะไร เก้าเหรียญฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ Ace of Pentacles นะคะ สามถ้วยนะ มีความรู้สึกว่า เดี๋ยวขอเปิดทีเดียวเลยเอ่อ Ace of Cups นะคะ ทั้ง Ace of เหรียญ Ace of Cups แล้วก็ Page of Wands มันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้ enjoy การใช้ชีวิตของคุณอย่างเต็มที่แล้วนะ บางคนเนี่ยอยากจะออกมาอยู่คนเดียว คุณก็จะได้ตรงนั้น คุณจะมีหน มันจะมีหนทางมีโอกาสมา support คุณใน ในตรงนั้นนะคะ ถ้าใครที่อยากแบบ ฉันอยากจะออกไปอยู่คนเดียว ฉันอยากจะดูแลตัวเองนะคะ คุณก็จะได้บางคนเนี่ยอยากจะได้งานที่มีความสุข หรืองานที่มันทำให้คุณเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ดูแลตัวเองได้มากกว่านี้ คุณก็จะได้เจอกับตรงนั้นนะ มันเหมือนกับเป็นเรื่องของความมั่นคงในด้านการงานนะคะ หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือความสุขในรูปแบบที่คุณแบบอยากมีเงินไปทำอะไรสักอย่าง คุณก็จะมีตรงนั้นนะคะ มันได้ทั้ง ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสุขที่คุณจะทำให้กับตัวเองเลยอะ ถือว่าข่าวดีใกล้ๆเนี้ยคือคุณจะได้ เอ่อ คุณจะได้คำตอบนะคะ จากสิ่งที่คุณตามหา บางทีคุณอาจจะยังตามหา Life Purpose ของคุณไม่เจอ หรือว่าคุณหมด passion ในการทำงาน ตรงเนี้ยมันเดี๋ยวมันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะเหมือนกับคุณจะตามหาเจอ แล้วคุณจะมี passion กลับมาทำงานอย่างมีความสุข แล้วมีความสุขมากกว่าเดิมอีกค่ะ มันเหมือนกับจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณแบบ คุณจะมองไม่เห็นการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คุณจะมองเห็นว่า เฮ้ย ชีวิตฉันมันดีขึ้น มันมีความสุขขึ้น มันเปลี่ยนแปลงขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนจากที่คุณหลงทางหรือไม่ชัวร์หรือสับสนอะไรในเรื่องบางเรื่องนะคะ ตรงเนี้ยความสับสนปัญหามันจะคลี่คลายออกไป ความมั่นคงความชัดเจน เอ่อ จะเข้ามา แต่อีกอย่างหนึ่งที่แอนเห็นก็คือข่าวดีช่วงนี้ก็คือคุณจะอยู่กับตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ บางคนที่อาจจะผิดหวังในเรื่องความรัก อาจจะยังไม่ได้ความชัดเจน คุณก็จะไม่สน คุณก็จะปล่อยไป คุณก็จะหันมาดูแลตัวเอง คุณจะมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น เหมือนคุณจะเริ่มมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วคุณก็จะดึงดูดเรื่องของ เพื่อนมิตรภาพที่ดีเข้ามาด้วยนะ อาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ที่ ที่ดี แล้วก็ชวนคุณไปทำกิจกรรมแบบว่าอาจจะไปโยคะ อาจจะไปฟิตเนส อาจจะไปเดินสวนสาธารณะ หรืออาจจะชวนกันไปอ่านหนังสือก็ได้นะคะ คือมันเหมือนกับคุณจะเจอเพื่อนที่แบบว่าทำให้คุณ enjoy กับชีวิตมากขึ้น มันเหมือนคุณจะเจอเพื่อนใหม่ที่ดี แล้วก็นะคะ คุณอาจจะได้งาน เอ่อ คุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม เพื่อที่คุณจะได้ดูแลตัวเองได้ ทำในสิ่งที่คุณอยากทำได้นะคะ คุณจะได้ความเงียบความสงบเข้ามาในชีวิตนะคะ จากที่มันวุ่นวาย ต้องทำนู่นทำนี่ เดี๋ยวมีเหตุนู่นเหตุนี่เหตุนั่นนะคะ หรือการใช้จ่ายเรื่องเงินอาจจะมีเหตุอะไรเข้ามาให้คุณต้องแบบเจอแต่อุปสรรค เจอแต่ปัญหา เจอไอ้นู่นเสียไอ้นี่เสียอะไรเงี้ย ทำให้คุณมีแต่แบบรายจ่ายนะคะ ตอนนี้ก็คือมันจะนิ่ง มันจะ ตรงเนี้ยจะหมดไป มันจะนิ่ง มันจะเงียบ มันจะทำให้คุณอะรีแลกซ์ มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ นั่นคือข่าวดีที่คุณจะได้รับนะ ในเร็วๆนี้ แล้วก็มาดูไพ่นะคะว่า เอ่อ it's time to leave the unhealthy situation นะคะ อะไรที่มันไม่ดีอะ มันเหมือนกับประตูกำลังจะปิดให้นะ ประตูโชคชะตากำลังจะปิดให้สิ่งไม่ดี การใช้จ่ายแบบว่าฟุ่มเฟือย หรือว่าการที่แบบว่าคุณเอาเวลาไปเสียให้กับคนอื่น หรือมีแต่เหตุให้คุณต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว ไม่ได้สร้างมันเป็นเหตุของคนอื่น หรือมีแต่เรื่องของว่าเพื่อนที่คิดไม่ดีกับคุณ คนที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ย ก็จะ <coughs> ก็จะออกจากชีวิตคุณไปนะ ตรงนี้ก็จะออกจากชีวิตคุณไป เพราะว่าไพ่บอกเลยอะไรที่มันไม่ดีกำลังจะเดินออกจากชีวิตของคุณ แล้วคุณก็จะ enjoy กับตัวเองได้มาก ถ้าดูนะ เก้าเหรียญกับ หนึ่งถ้วยเนี่ยค่อนข้างจะเด่นเลยตรงที่ว่าคุณจะเหมือนกับมีเวลาให้ตัวเองจะโฟกัสที่เรื่องตัวเองได้มากขึ้นนะคะ มันเหมือนสิ่งที่มันไม่ดีเรื่องโชค เรื่องของความโชคร้ายนะคะ ความซวยต่างๆ <laughs> กำลังจะออกจากชีวิตคุณไป เพราะฉะนั้นอดทนอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวความมั่นคงนะคะ เรื่องราวดีๆกำลังจะเข้ามา บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าตกงาน บางคนอาจจะยังไม่มีงาน บางคนอาจจะรู้สึกมีปัญหาที่ทำงาน อยาก อยากจะได้งานใหม่ยังไม่ได้สักทีนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้งานใหม่ เดี๋ยวคุณจะได้แบบว่ามีงาน เดี๋ยวคุณจะได้แบบดูแลตัวเองได้ คุณจะมีความสุขเข้ามา เพราะฉะนั้นอดทนอีกนิดนึงนะ ประตู ประตูแห่งความไม่ดีกำลังจะปิดนะคะ ประตูแห่งความสำเร็จ ความสุขกำลังจะเปิดขึ้นให้กับคุณนั่นเองนะ Listen นะคะ เราขอเปิดทีเดียวเลย Dream นะคะ เอ่อ ให้ฟังนะ บางคนน่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานนะคะ เอ่อ อะไรที่มันเป็นความฝันของคุณ เป็น เอ่อ ถ้าใครที่ตามหา passion อยู่ บางทีความฝันของคุณอาจจะเป็นนักเขียนหรือเปล่า อาจจะเป็นแบบว่าอยากจะแต่งนิยาย อยากจะร้องเพลง อยากจะเป็นนักเต้น อยากจะแบบว่าทำอะไรก็ตามที่คุณคิดว่า หรืออาจนักวาดภาพอะไรวาด นักวาดนะ ศิลปะอาร์ตอะไรก็ว่าไปนะ แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่มั่นคง บางทีคุณต้องเปิดใจนะ ลองฟังเสียงดูดีๆ ว่าเสียงในใจเราเนี่ยต้องการทำตรงนี้หรือเปล่า ถ้าอยากจะมีความรู้สึกอยากจะทำ อยากจะลุย อยากจะลองเนี่ย ก็ต้องเปิดใจนะ เปิดใจลองดู เพราะว่า การที่คุณมีจินตนาการมีความฝันนั่นคือเป้าหมาย แล้วเมื่อไหร่ที่คุณ take action ลงมือทำเนี่ย มันก็สามารถไปได้ไกลนะคะ เหมือนคนหลายๆคนอาจจะทำไม่ได้ไม่ประสบผลสำเร็จ แต่คุณอย่าไปเปรียบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบอย่างนั้นนะ เพราะคุณมีโอกาสที่จะไปได้ไกล ไพ่บอกเลยว่าถ้าคุณเลือกเส้นทางไหน แล้วมันเป็นความฝันของคุณ เป็นอะไรที่คุณต้องการ แล้วคุณทำแล้วมีความสุขเนี่ย มันไปได้ไกล สิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขจะพาคุณไปได้ไกลมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องโฟกัสที่เรื่องการเงินมากมายค่ะ ให้โฟกัสที่ความรู้สึกคุณว่าถ้าคุณทำแล้วมีความสุขนั่นคือสิ่งที่คุณควรจะเปิดใจแล้วลองทำนะ เพราะมันจะทำให้คุณไปเจอโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ มันไม่ได้จบแค่นั้น มันจะพาคุณไปเจอคนเพื่อนกลุ่มใหม่ คนรูปแบบใหม่ แล้วทำให้คุณเนี่ย มีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆ ที่จะพัฒให้ทำให้คุณพัฒนาตัวเองแล้วไปต่อ เพราะท้ายที่สุดเนี่ยคุณได้ไพ่เปิดด้วยเก้าเหรียญ คุณจะ คุณสามารถมีทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอะ แต่ว่าคุณต้องทำตามสิ่งที่คุณต้องการจะทำใจคุณรักความฝันของคุณให้ได้ก่อนนะ เหมือนทำลองเชื่อดูลองฟังเสียงดูนะ เสียงของเราเซนส์ของเราพยายามจะบอกอะไร ลองฟังและทำตาม เดี๋ยวคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข่าวดีแอนคิดว่า สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ แล้วก็การอยู่ด้วยตัวเองหรือพึ่งตัวเองเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นเหมือนกับคุณอาจจะได้ออกจาก comfort zone นะคะ เอ่อ แล้วอาจจะบางทีการออกจาก comfort zone เนี่ยมันเหมือนกับ ยากนิดหนึ่งนะ มันรู้สึกกลัว รู้สึกไม่มั่นใจนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณได้ออกมาแล้วไปผจญภัยเนี่ย ออกมาแล้ว move on แล้วไปต่อเนี่ย คุณจะได้เจอกับเรื่องราวดีๆ ที่คุณจะแบบรู้สึกมองหันหลัง หันหลังมองไป แล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณภูมิใจในตัวเองมากที่ได้ตัดสินใจในวันนั้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่จะกล้า move forward นะคะ แล้วก็เรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าวันนั้นคุณไม่ออก วันนี้คุณก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ แต่จะต้องก้าวผ่านความกลัวของคุณให้ได้ก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำให้มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าค่ะ ถามได้ทุกเรื่องการงานความรักสุขภาพการตัดสินใจโชคลาภนะคะ การ confirm หรือแม้กระทั่งบางเรื่องไม่สามารถเปิดใจคุยกับใครได้มาปรึกษาที่นี่ได้เพราะว่าเข้าใจค่ะ ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ มีช่องทางเดียวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปต่อกองที่สามเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามสมัครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้จะเป็นอะไรจะมีอะไรบ้างนะคะ สิบเหรียญฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยค่ะ หกถ้วย นะคะ สิบถ้วยทำให้เห็นบางอย่างนะว่าใครที่คุยมีคนคุยดีลอยู่ที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ มันมีโอกาสที่จะมีโอกาสที่เขาจะเข้าหาคุณมากขึ้น ที่เขาจะให้ความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เหมือนเรื่องการสื่อสารความรัก ถ้าคุณมีปัญหากับใครอยู่เนี่ย มีปัญหากับเพื่อนที่ทำงานหัวหน้าลูกน้องอะไรได้หมดเลยนะ เอ่อ เดี๋ยวมันจะมีความสัม เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นจากที่มีปัญหาไม่ชอบขี้หน้ากันก็จะหมดไปก็จะนิ่งนะคะ ก็คือคุยกันได้ปกติ หรือโดยเฉพาะเรื่องความรักเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณมากกว่าที่คุณเคยเข้าหาเขานั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยมีเรื่องของความมั่นคงขึ้น มันมีการพัฒนาไปอีกระดับหนึ่ง เลเวลหนึ่ง แต่ว่าการพัฒนาตรงนี้ก็คืออาจจะคุยกันได้ดีขึ้น ไม่ทะเลาะกัน เข้าใจกันมากขึ้น เขาให้เขาเห็นคุณค่าของเราอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมาหลงเอยกับเรานะ มันจะมีการปรับระดับให้ให้ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของพลังงานนะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบเป็นคนที่ขี้อาย ไม่ค่อยกล้าปฏิเสธ ไม่ค่อยกล้าคุยกับใครอะไรเงี้ย คือคุณเกรงใจคนง่าย คุณก็จะเริ่มแบบไม่ค่อยเกรงใจแล้ว คุณก็เริ่มที่จะปกป้องตัวเอง คุณเหมือนจะเกรงใจตัวเองมากกว่าเกรงใจคนอื่นขึ้นมา ซึ่งมันก็ดีบางครั้งการเห็นแก่ตัวก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่นะคะ เราต้องดูด้วยว่าเราทำให้แต่คนอื่นจนตัวเราเนี่ยเหนื่อยแล้วรู้สึกแย่ บางทีเราก็ต้องปกป้องพลังงานของเราเอง ตัวตนของเราเองด้วยนะคะ ไพ่นี้ก็บอกว่าเรื่องของความมั่นคงในการเงิน ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ย ก็เดี๋ยวจะดีขึ้นนะ การงานของคุณมีปัญหาการงานรู้สึกช่วงนี้ลูกรายรายได้เข้ามาน้อยกว่าเดิมนะคะ เหมือนกับธุรกิจอาจจะดูนิ่งหรือดูรายได้น้อยกว่าปกติที่ผ่านมา เดี๋ยวมันจะจะกลับมาดีขึ้นนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณได้หกดาบก็คือมันจะมีการ move forward ที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่ามันเงียบๆ ทำไมลูกค้าไม่เข้าร้านเลย เดี๋ยวมันก็จะกลับมา เดี๋ยวก็จะกลับ เดี๋ยวให้เวลาสักนิดนึง เดี๋ยวลูกค้าก็จะกลับเข้ามาที่ร้านเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อาจจะดีกว่าเดิมนะ ไพ่ The Sun ธุรกิจความสำเร็จนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเหมือนที่อันเพิ่งพูดไปนะ ว่า เอ่อ เดี๋ยวการงานการเงินจะกลับมาดีกลับมามั่นคงนะคะ ไพ่นี้ทำให้อันเห็นเรื่องของความมั่นคง stable มากๆ กลับมามีความมั่นคง กลับมา โอเคกว่าเดิม แล้วคุณก็ enjoy เหมือนเดิมนะคะ อย่าเพิ่งตกใจบางช่วงเนี่ยอาจจะเป็นช่วงขาลงของดวงคุณหรือเปล่าที่อาจจะดูเงียบรู้สึกไม่มีรายได้เข้ามาเลย แต่สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็อาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ มีโอกาสที่จะดีขึ้นกว่าเดิม คุณไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยมันมีโอกาสที่ที่จะพัฒนาไปต่อได้อยู่นะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้คบกับคนคนนี้หรือพัฒนา เพราะว่าไพ่สิบถ้วยก็คือมันเป็นการพัฒนาไปต่อ แต่ว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะช้าข่าวดีก็คือมันมีการพัฒนาที่ดีขึ้น แต่ไม่ได้เร็วตามที่เราต้องการหรือข้ามขั้นตามที่เราต้องการนะคะ เอ่อ แปดไม้เท้า แต่ก็ต้องระวังการสื่อสารอยู่ดีนะ บางทีเขาทำดีกับเราหรือเขาเข้ามา แต่ถ้าเราเอาแต่ใจหรือว่ายังมีความคาดหวังหรือคิดเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดเป็นปัญหาได้ เพราะว่าการสื่อสารของคุณเนี่ย ก็ต้องดูด้วยอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมาก ถ้าเขากลับเข้ามาแล้วเขารู้สึกคุยกับเราได้ดีขึ้น หรือใส่ใจเห็นคุณค่าเห็นใจเรามากขึ้นเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปรีบเร่งสถานการณ์นะคะ เพราะถ้าคุณรีบเร่งเนี่ยมันเหมือนกับผู้หญิงคนเนี้ยพยายามจะฝึกเวทมนต์เนาะ พอทำไปทำมากลายเป็นพายุเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องรีบเหมือนมือใหม่อ่ะ อย่าเพิ่งรีบทำ อย่าเพิ่ง advance ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนความสัมพันธ์ในเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกันนะ ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆคุยใช้เวลาไม่ต้องสนใจค่ะ คิดง่ายๆว่าแค่เขา การที่คุณอยากมีความรักคือคุณอยากจะคุยกับใครสักคนที่เข้าใจคุณใช่ไหมคุณก็แค่โฟกัสแค่ตรงนั้นอย่าเพิ่งไปโฟกัส detail ภายนอกมากมายนะคะ ในเรื่องของการงานก็เหมือนกัน เดี๋ยวมันถ้าคุณเร่งรีบมากเกินไปหรือพยายามอะไรมากเกินไปนะคะ หรือไปลงทุนเพิ่มเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้คุณน่ะเครียดหนักกว่าเดิมก็ได้ตอนนี้คืออยู่ยังไงให้อยู่อย่างนั้น เดี๋ยวความสำเร็จจะค่อยๆเข้ามาให้กับคุณนะคะ คือให้โฟกัสทีละอย่างไปก่อน เท่าที่มีไปก่อนณตอนนี้ไปก่อน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่โชคชะตาเปิดทางให้กับคุณเนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น เหมือนการเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ต้องให้เวลาด้วยไปเร่งไม่ได้ ถ้าเร่งรีบเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นปัญหาได้นะคะ ทุกอย่างมันมีเหมือนกระดาษมีสองด้านน่ะ มันมันมันได้ทั้งเจ็บแล้วก็ปกป้องตัวเองนะคะ <laughs> ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะ อันนี้ไพ่บอกว่า the situation is already resolved นะคะ ก็เหมือนกับประมาณว่า ปัญหาที่คุณเจออยู่อ่ะ มันกำลังจะมันมันมันถูกแก้แล้ว เหมือนโชคชะตาเคลียร์ให้ละ แต่รอจังหวะที่คุณน่ะเหมือนกับเบื้องบนน่ะเคลียร์ให้ละ แต่ว่ามันยังส่งมาไม่ถึงในความเป็นจริงนะคะ แต่ว่าปัญหาเนี้ยถูกแก้ละ ถูกเหมือนกับวันข้างหน้าเนี่ยของคุณจะไม่เป็นอย่างนี้ละ มันแก้แล้วมันถูกเคลียร์แล้ว แต่แค่ว่าคุณยังอยู่ในวันนี้ไง คุณยังไม่ได้อยู่ในวันพรุ่งนี้วันมะรืนอาทิตย์หน้า มันก็เลยยังไม่เห็นผลนะคะ ต้องอดทนรอเรื่องเวลาแสดงว่าเนี่ยกองเนี้ยเรื่องเวลาสำคัญมากนะ อย่าใจร้อน อย่าใจ อย่ารีบ อย่าเร่งรีบนะคะ ใจเย็นๆเข้าไว้นะ ให้สถานการณ์พาไป เพราะว่ายิ่งคุณให้สถานการณ์พาไป คุณไม่ต้องไปรีบเร่งบังคับอะไรทั้งสิ้นให้มันเกิดขึ้นนะคะ มันจะดี มันจะไม่มีปัญหานะ มันจะราบรื่น มันจะสบาย แล้วคุณก็จะ enjoy อย่างชิลๆนะคะ อย่างโอเคเลย แต่ว่าถ้าคุณไปเร่งรีบเมื่อไหร่ มันมีปัญหา คุณก็ต้องดีลกับปัญหานั้นอีกนะ <coughs> Children นะคะ Child นะคะ แล้วก็ Commitment นะ ในเรื่องจริงๆ มันเป็นเรื่องของความรัก แล้วก็การงาน การเงินด้วยไง ความรักกับการเงินนะคะ ความรักเนี่ยมีโอกาสที่วันข้างหน้าไพ่ confirm นะ อันนี้ก็เป็นไพ่เด็ก อันนี้ก็มีไพ่เด็กนะคะ คือในวันข้างหน้ามีโอกาสที่คุณจะได้ลงเอยกับคนคนนี้ เพราะไพ่สิบเหรียญก็คือครอบครัว Family อันนี้ก็จะมีลูกด้วยนะ ก็คือเหมือนกับประมาณว่าในวันข้างหน้าคนคนนี้คุณสามารถสร้างครอบครัวกับเขาได้ คุณสามารถได้ลงเอยกันได้แต่งงานกับเขา Commitment ก็คือความมั่นคงความชัดเจนการแต่งงานนั่นเองอ่ะ คุณจะสามารถแต่งงานกับเขาได้ มีลูกกับเขาได้นะ ไม่ต้องห่วง แต่แค่ว่าอย่าเร่งสถานการณ์ เพราะคุณเร่งเมื่อไหร่ มันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างช้าออกไป นี่คือสิ่งที่คุณต้องระวัง แต่ว่าข่าวดีระยะอันใกล้ก็คือทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นมั่นคงขึ้น แล้วก็ไพ่บอกว่ามันจะมีอะไรที่ดีขึ้นทำให้คุณมั่นใจกว่าเดิมว่าคนคนนี้สามารถเป็นคนที่จะคุณจะใช้ชีวิตจนแก่จนเฒ่าได้อะคือคุณจะเริ่มเปิดใจ คุณจะเริ่มไม่สนใจเวลา คุณจะเริ่ม enjoy กับการสื่อสารพูดคุยกับเขาได้มากขึ้นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะ ถ้าพูดถึงข่าวดีของคุณก็เป็นอะไรที่มันมีการันตีความมั่นคงระยะยาวนะคะ แต่ถ้าคุณไม่รีบ ไม่ไปเร่งรีบนะคะ ไม่ไปเครียด ไม่ไปคิดมากกับสถานการณ์นะ คุณค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆ take off นะ ทุกอย่างจะดีนะคะ จะดีแน่นอน บางคนเนี่ย อีกอย่างที่แอนเห็นก็คือเรื่องของการเดินทาง คุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางด้วยหรือเปล่านะ ที่จะเข้ามา นะคะ ก็ให้มั่นใจไม่ต้องไปเร่งรีบ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เดือนหน้ายังไปไม่ได้ก็ไม่ต้องหมดหวังนะคะ เดือนถัดไป เดือนต่อไป เดือนต่อไปอีกนะ ก็ค่อยๆดูได้ไปเดือนไหนก็เดือนนั้น ไม่ต้องเร่งรีบในเรื่องของเวลาเลยในช่วงเนี้ย อยากทำอะไรอย่าเร่งรีบปล่อยไป เดี๋ยวถ้าถึงเวลาเดี๋ยวเราจะได้ทำเองค่ะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะพาไปนะคะ จะนำพาเราไปเจอจุดนั้นวันนั้นเองค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเลยประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ ก็เป็นการอ่าน General โดยรวมแนะนำให้มาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ การงานความรักสุขภาพการตัดสินใจการ confirm นะคะ บางเรื่องไม่สามารถตัดสิน อ่า ตัดสินใจได้ก็มาดูที่นี่ได้นะ จะได้ช่วยกัน แล้วก็ช่วยกันแก้ช่วยกันหาทางออก แล้วก็บางเรื่องที่ไม่สามารถเปิดใจก็มาคุยกับที่นี่ได้นะคะ จะได้ หาวิธีให้หาทางให้นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีการตำหนิว่าอะไรนะ เราก็จะมาดูกันว่ามันปัญหาคืออะไรและการแก้คืออะไรนะคะ ประมาณนี้ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปมีช่องทางเดียวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ